นี่แหละครับเพิ่นว่าเดือน 11 หัวลมต้อง เดือน 12 หัวลมต่าว ลมหนาวมาฮอดแล้วลุงป้าผู้สุคน ครับทักทายญาติพี่น้องนะครับ ทุกๆท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ 28 กันยายน 2565 13 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ณ วัดป่าภูเขาแดงของเฮานะครับ ก็ขอนำพานะครับญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดป่าภูเขาแดงของเฮานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศเนาะบ่ายมื้อนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่ลมทั้งลมทั้งฝนนะครับ ก็เป็นภาพของบรรยากาศและวิวสวยๆงามๆนะครับ ที่วัดป่าของเฮานะครับ ก็ถึงมีฝนแล้วก็มีลมเนาะมื้อเช้านี้ก็ฝนก็ตกนะครับ มื้อสองมื้อนี้ก็พายุเข้านะครับ อันนี้ก็คือธรรมชาตินะครับ เขาเอิ้นว่าเป็นธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ โดยที่บ่มีการปรุงแต่งเกิดขึ้นนะครับ เป็นธรรมชาติล้วนๆเนาะ ก็ขอฝากธรรมะของเฮาไว้นะครับ ก็ขอให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ นี่คือปัจจุบันนะครับ ก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นภาพปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่มีความสุขนะครับบ่ฮ้อนนะครับ ก็เฮ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ทางอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะได้เห็นได้เบิ่งภาพกันนะครับ ก็เป็นความร่มรื่นความร่มเย็นนะครับ ก็ขอฝากนะครับ การทำงานในมื้อนี้บ่ายนี้นะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขกันทุกทุกท่านทั่วหน้าเนาะลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮานะครับ เมื่อเช้านี้เฮาก็ได้รับพรอันเป็นสิริมงคลจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้เมตตาลงมาอวยพรให้นะครับ ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับบ่ายนี้ก็ครูบาแขกก็ขอนะครับนำบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่ความร่มเย็นเนาะนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ เบิ่งแล้วก็มีความสุขนะครับก็ฝากนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับก็ขอให้เฮาอยู่กับปัจจุบันนะครับ อยู่กับปัจจุบันนะครับเฮาก็ทำหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดเนาะนะครับก็ขอเจริญพรเด้อญาติโยมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมอยู่นะครับขอให้มีความสุขทุกๆท่าน ขอเจริญพร